กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับและสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับมาแนะนำการเตรียมดินนะครับและการปลูกชวนชมทรงแท่งนั่นเองนะครับ อ่านะครับหัวข้อแรกนะครับเป็นการเตรียมดินนะครับสำหรับที่สวนชวนชมคุณต๋องใช้ในการปลูกนะครับ ชวนชมต้นใหญ่นะครับผมอ่า นี่เลยนะครับอ่า วัสดุนะครับส่วนผสมนะครับดังภาพเลยนะครับ อ่า มีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับอ่านี่ครับ ทุกท่านเห็นนะครับภาพไม่ชัดก็ ติชมได้นะครับอ่าอันนี้คือแกบดำนะครับสิ่งที่เราเตรียมนะครับแกบดำนะครับ อ่า ต่อไปนะครับก็จะเป็นขุยมะพร้าวนั่นเองนะครับผมขุยมะพร้าวนะอ่า ขุยมะพร้าว และต่อไปนะครับก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ เน้นนะครับมะพร้าวสับเล็กนะฮะอ่าที่ลงมาในส่วนผสมนะครับ อ่าและต่อไปนะครับก็จะเป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับดินหมักใบก้ามปูนี่เลยนะครับ อ่า ทางสวนนะครับก็จะใช้มูลอ่า ปุ๋ยคอกนะครับในการทำส่วนผสมดินหมักใบก้ามปูนะครับและนี่คืออ่าสุดท้ายนะครับก็คือทรายหยาบนั่นเองนะครับทรายก่อสร้างเราทั่วไปนี่แหละครับอ่าก็เป็นทรายหยาบเนาะ ก็ เตรียมมาเลยครับอ่าห้าอย่างนี้แหละนะครับ เราก็เอาส่วนผสมนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องรีบนะครับทำไปเรื่อยๆเนาะอ่า นี่นะครับนี่ก็คืออ่าส่วนผสมเนาะก่อนลงปลูกนะครับอ่าที่ทางสวนชวนชมคุณต๋องใช้นะครับก็ ทำคลิปนะครับสาระดีๆนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับแก่สาธารณะนะครับผมก็ ลงใน YouTube นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมนะครับติดตามกันผ่านช่องทาง YouTube หรือว่าเพจชวนชมนะครับสวนชวนชมคุณต๋องเลยนะครับ ก็ใช้มือนะครับคนให้เข้ากันเลยนะครับผมถ้าใส่ถุงมือก็ดีนะครับมือจะได้ไม่ดำนะ ถ้านิ้วโดนแกบดำเข้าไปเล็บดำนะครับผม แต่ว่า ผม <laughs> ไม่มีนะครับถุงมือก็ก็ใช้มือแทนแล้วกันนะครับ นี่ฮะก็วัสดุที่เราเตรียมมาห้าอย่างนะฮะเมื่อเรา ผสมเสร็จนะครับดินปลูกของเราก็จะเป็นดินปลูกสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ อ่าที่ใช้ในการปลูกชวนชมเห็นไหมครับสวยนะนะครับ อ่า ปลูกแล้วชวนชมโตไวนะครับอ่าดินไม่แน่นนะครับ ระบายน้ำได้ดีมากนะครับ อ่าและต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกนะครับ ปลูกในที่นี้ก็คือปลูกชวนชมทรงแท่งนั่นเองที่ทางสวนชวนชมได้เตรียมไว้นะครับอ่าที่จะมาใช้ในสาธิตในการปลูกในวันนี้นั่นเองนะครับผม อ่า นี่เลยครับชวนชมทรงแท่งต้นนี้นะเป็นสายพันธุ์เพชรบ้านนานะครับเพชรบ้านนาทรงแท่งนะครับไม้ต้นนี้นะครับอายุประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับ เต็มเลยนะครับ ประมาณสามในสี่ส่วนของกระถางนั่นแหละนะครับก็เกือบๆนะเหลือประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ จากขอบกระถางลงมา และนี่คือขวดน้ำนะครับอย่าลืมนะครับขวดน้ำเราจะใช้ในการพยุงนะครับต้นชวนชมนะครับ ไม่ให้รากมันช้ำไม่ให้น้ำหนักมันลงเกินไปนะครับช่วยให้มันพยุงรากให้มันลอยขึ้นนะครับเวลาปลูกมันจะรากมันจะได้เดินดีนะครับ มันจะได้ไม่ไม่กระทบกระทั่งรากนั่นเองนะครับ แล้วก็ ขุดร่องนิดนึงนะครับวางไว้บริเวณตรงกลางนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องปั้นดินก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้ลักษณะการเอาขวดนะครับ มาค้ำบริเวณตรง กลางนะครับ รากที่ที่เราแผ่ไว้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะอยู่ทรงนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละครับมากดรากนะครับให้มันลงดินนะครับเห็นไหมครับตอนนี้รากมันจะลอยใช่ไหมครับ เราก็เตรียมนะครับกดให้มันลงดินนะครับ อ่าอย่าให้รากลอยนะครับ กดลงไปเลยนะครับกดลงไปเลย สันรากอยู่ตรงไหนครับรากอยู่ตำแหน่งไหนกดให้หมดนะครับ อย่าให้ลอยแม้แต่เส้นเดียวนะครับ อ่า ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่มีชวนชมทรงแท่งนะครับหรือว่าซื้อชวนชมทรงแท่งมานะครับถ้า อยากปลูกนะครับปลูกยังไงก็ฝากชมคลิปนี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ฮะเราก็กดรากลงไปนะครับกดลงไปเลย นะครับ ต้นนี้ใหญ่นะครับยาวมากแล้วนะครับ อ่า กดรากลงดินนะครับให้แน่นเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนเหลือเกินนะครับตากแดดนะครับถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้ก็ใช้การตั้งกล้องนะครับตั้งกล้องนะครับถ่ายคนเดียวนะครับผม อ่าก็ ฝากติชมด้วยนะครับถ้าหาก ภาพเป็นยังไงนะครับ ไม้นะครับไม้ที่ ผมไปหยิบมาเมื่อสักครู่นะครับก็เป็น จะเอามาใช้พยุงลำต้นนะครับอ่า พยุงลำต้นเพื่อมาให้ลำต้นมันเคลื่อนนั่นเองนะครับผมก็เกือบเกือบขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนนี้ อ่าเมื่อกดรากเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับรากมันก็จะแน่นนะครับรากมันก็จะ ขนานกับพื้นดินนะ จากนั้นเราเวลาเรากดเสร็จนะครับเราก็เติมดินลงไปนะครับเติมดินลงไปให้เต็มเลยนะครับเต็มเลย อ่า เติมดินที่เราผสมนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ อ่าใกล้แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้ว อ่า นี่ฮะ เติมส่วนผสมให้เต็มเลยนะครับผม นี่ครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่คือการเติมดินให้เต็มกระถางนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับจำไว้เสมอนะครับว่าการปลูกชวนชมนะครับ แต่ละต้นแต่ละขนาดนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ก็ อย่าลืมใช้กาบมะพร้าวสับปกคลุมหน้าดินนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนั่นเองนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมก็ ไปเอากาบมะพร้าวสับนะครับ มาปกคลุมหน้าดินนะครับ ครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะ รัดเชือกนะครับ กับไม้ที่เราเอามาเสียบเพื่อค้ำพยุงลำต้นนะครับ ให้แน่น นะครับ เพื่อที่ เวลาลมกระโชกแรงนะครับ หรือว่าลมพัด มานะครับ มันจะได้ไม่เคลื่อน มันจะ รากมันจะได้ไม่กระทบนะครับ ต่อการเจริญเติบโตของลำของชวนชมนั่นเองนะครับผม นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับรัดสองช่วงนะครับ ก็คือช่วง ระหว่างรากกับระหว่าง คอกิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ ชวนชมเราก็จะอยู่ทรงได้นะครับ ไม่เอียงนะครับ ไม่ล้ม นั่นเองนะครับ และต่อไปเราก็ไปตักกาบมะพร้าวสับนะครับ มาปกคลุมหน้าดินนะครับ ก็ ปกให้ทั่วเลยนะครับ ปกให้ทั่วเลย อ่า เนี่ยฮะ กบหน้าดินด้วยปากกามะพร้าวสับนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้เสน่ห์สวยมากนะครับ เป็น ลำต้นก็เป็นทรงแท่งใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนรากก็ โยงๆนะครับ อ่า รากรอบๆนะครับ กบด้วยกาบมะพร้าวเสร็จนะนะครับ เราก็ ตักน้ำมาครับ มารดให้ชุ่มเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เน้นนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ อ่า ให้น้ำมันไหลออกก้นกระถางจูดเลยนะครับผม ไม่ต้องรด พอ ไม่ต้องรดพอให้มัน เปียกหน้าผิวดินนะครับ รดให้มันชุ่มเลย ให้มันไหลผ่านซึมลงไปในดินเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดินที่ดีนะครับ มันก็จะระบายนะครับ ลงสู่ก้นกระถางได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์ครับของการปลูกชวนชมทรงทรงแท่งนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็สวนชวนชมคุณต๋องนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ ขั้นตอนการปลูกนะครับ เสร็จภารกิจแล้วครับ สวัสดีครับผม